ก็สวัสดีทุกคนนะครับผม ก็เคาะวันเป็นที่เรียบร้อยฮะสำหรับ Cabal Infinite Combo อะ closed Beta เนี่ย16 พฤษภานี้ก็ ผมก็เตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้วฮะสมัครไอดีเรียบร้อยละรอ test ระบบเลยฮะผมก็แวะเข้ามาดูตามข่าวสารของหน้าเพจอยู่เรื่อยๆฮะจากข้อมูลในกระทั่งคลิปที่ CEO เขาลงหรือว่าคลิปที่เพื่อนๆสตรีมเมอร์ท่านอื่นเนี่ยเขาก็ลงไว้ฮะว่า มันจะมีอะไรมา ในช่วง Open Beta ฮะ patch แรกก็สำหรับใครที่ตามช่องผมก็จะรู้ว่าผมเนี่ยเป็นสายฟาร์มอะฟาร์มแล้วก็ไม่ค่อยลงทุนอะไรฮะ ลงทุนแค่เติมพรีเมียม แล้วก็ฟาร์มหาของอย่างเดียวฮะสำหรับเกมที่จะเปิดเร็วๆนี้เนี่ยก็ หลายๆคนก็ ยังคงเดาทางค่ายใหม่ ยังไม่ถูกฮะก็ข้อมูลก็มีออกมา เยอะประมาณหนึ่งนะฮะว่าจะมีอะไรมาบ้างฮะไม่ว่าจะเป็นระบบฝากขายตลาด หรือว่า quest หลักที่ไว้เก็บเวลเรื่องการซื้อขาย คือในเวอร์ชันนี้เนี่ยก็จะเน้นไปที่ในฝากขายเนี่ยจะเน้นไปที่เป็น gem ซะมากกว่าฮะ แล้วก็ M เนี่ยจะมีมูลค่ามากฮะเพราะว่า quest เนื้อเรื่องเนี่ย quest เนื้อเรื่องปกติเซิร์ฟเก่าเนี่ยมันก็จะได้ตังค์ แล้วเขา ก็ตัดออกไปฮะ สำหรับไอ้ quest เนื้อเรื่องที่มันได้ M มา ก็แรกๆที่เราเคยเล่นกันก็เลเวล99ก็ได้มาประมาณ 60M ถึง 100M นะก็แล้วแต่ฮะก็แล้วแต่แล้วเขาก็ค่อยปรับลงมาเรื่อยๆ แต่ตอนนี้เนี่ยเขาปรับให้เหมือนกับเกาหลีฮะคือ quest หลักเนี่ยจะไม่มี M ฮะคราวนี้ M ก็จะหายาก แล้ว M จะได้มายังไงฮะแล้วก็ต้อง M ได้มายังไงก็ต้องรอดูตอน closed beta ฮะว่า M มันจะได้มายังไง อาจจะเป็นจากขยะหรือว่าขายขยะอย่างนี้ฮะก็จะเป็นอย่างนี้ซะมากกว่านะแล้วก็ไอ ฝากขายเนี่ยก็จะเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็น gem ซะส่วนใหญ่ในการซื้อขาย gem จะมีส่วนสำคัญมากฮะคำถามที่ ผมเจอบ่อยฮะ ตอนเปิดเซิร์ฟเนี่ยสำหรับสายฟรีจะอยู่ได้ไหม ผมตอบได้เลยฮะว่าอยู่ได้ฮะแต่ว่าสายฟรีเนี่ยมันต้องแลกมาด้วยความขยันฮะไม่ใช่ว่าเกม Cabal ทุกเกมอะทุกเกมที่มีการ trade ซื้อขายกันเนี่ย เพื่อฟาร์มหาของหรืออะไรเนี่ยสายฟรีเนี่ยคือต้องเล่นหนักหน่วงกว่า สายเติมอยู่แล้วฮะ คุณบอกว่าเล่นสายฟรีมันจะอยู่รอดไหมฮะอยู่รอดได้ฮะแต่ว่าต้องขยันกว่าสายเติม 4-5 เท่าเลยฮะถ้าใครติดตามช่องผมก็จะรู้แต่ก่อนเนี่ยผมฟาร์มทีสมัยยังไม่มีauto ดันเนี่ยผมฟาร์ม ทีละ100รอบ500รอบ1,000รอบก็เคยฟาร์มมาแล้วฮะสำหรับการลงดัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคืออาชีพไหนโหดสุดมัน ถ้าให้ผมบอกตามตรงก็คือ อย่างที่ผมเคยพูดไว้แต่สมัยคลิปก่อนๆนะบอกว่า เกม Cabal เนี่ยทุกตัวละครเนี่ยทุกอาชีพฮะเนี่ยเก่งเท่ากันหมดนะถ้าของเท่ากันคือเก่งเท่ากันหมดฮะขึ้นอยู่กับว่ารูปแบบการใช้งานจะเป็นยังไงฮะว่าใครจะ บางคนชอบลง War อย่างเงี้ยบางคนชอบลงดัน บางคนชอบลงแจเขียวก็รูปแบบการใช้งานไม่เหมือนกันนะแค่นั้นเองจริงๆฮะแต่ถ้าจะเลือกเล่นอาชีพไหนก็คือชอบอาชีพไหนเล่นอาชีพนั้นฮะแต่ว่าควรจะมีเผื่ออาชีพลองเผื่อเราเบื่อแล้วจะเล่นอีกอาชีพหนึ่งแนะนำให้เป็นพวก สมมุติว่า เล่น Blader แล้วอยากจะเล่นอาชีพอื่นเนี่ยควรจะเปลี่ยนเป็นสายที่มันเป็นสายดาบเหมือนกันฮะเพราะว่าของมันจะ เอาไปใช้ร่วมกันได้อย่างนี้ฮะส่วนตัวผมก็จะเล่นไม่ Force Blade ก็ Force Gunner ฮะสองตัวนี้แหละฮะเพราะ Force Blade ก็เคยทำคลิปไว้ฮะ คนอาจจะเล่นน้อยแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ยังไม่เคยเล่นแบบจริงจังก็คือ Force Archer ฮะคือก็ลองคอมเมนต์ดูแล้วกันฮะอยากให้ผมเล่นอาชีพอะไรฮะแต่ว่าคนทำคลิป Force Archer น้อยมากฮะส่วนใหญ่ก็จะไปเป็นที่ไปที่ Blade ไม่ก็ Wizard อย่างนี้ฮะ Gladiator ก็มีบ้างฮะอันนี้เราเดาช่วงแรกนะอันนี้ส่วน Dark Mage นี้ยังไม่ คล่อง skill ก็เคยเล่นมาบ้างฮะแต่ยังไม่คล่อง skill เท่าไหร่ Dark Mage นี่ซอยถี่มากเลยนะคือต้องวางแผนฮะว่าคุณจะปลายทางการฟาร์มคุณจะไปฟาร์มที่ไหนฮะถ้าจะไปฟาร์มที่ แจเลเวล456แล้วก็แจเขียวเนี่ยก็จะเป็นสายถึกฮะแล้วจะมี Force Shield Gladiator แล้วก็ลองสุดท้ายก็เป็น War ฮะ ซึ่ง ตัวที่ฟาร์มในแจได้ดีที่สุดก็คือเป็น Gladiator ฮะลองมาก็เป็น Force Shield แล้วลองมาอีกก็จะเป็น War ฮะพวกนี้สายถึกฮะข้อดีของ Gladiator นี่คือไม่มีของก็ลงแจเขียวได้สบายฮะข้อดีของ Shield ก็คือถึกถึกแต่ว่า damage เบายืนได้สบายฮะ ของน้อยก็ได้ฮะแต่ว่า ไม่ต้องเน้นชุดนะแต่ว่าไปเน้นอาวุธก่อนเลยสำหรับ Force Shield ส่วน War เนี่ยข้อดีของ War เนี่ยก็คืออาวุธใช้แค่เล่มเดียวฮะแล้วก็ราคาถูกที่สุดแล้วฮะราคาอาวุธถูกที่สุดแล้วก็เป็นที่ต้องการของปาร์ตี้เผื่อจะไปลงดันใหญ่ในอนาคตนะ War นี่คือเป็นหนึ่งตัวที่ทีมปาร์ตี้ดันใหญ่ต้องการฮะดันพวกประเภทล่าแหวนแหวนเทมปัสแหวนด็อกเตอร์อะไรประมาณนี้ฮะในอนาคตส่วน Force Shield ก็เป็นที่ต้องการของดันใหญ่เหมือนกันฮะในปาร์ตี้ฮะส่วนใครสายโซโล่ก็แนะนำ Gladiator ฮะนี่สำหรับคนที่จะฟาร์มดันแจเลเวล456 นะแล้วก็แจเขียวแล้วก็อนาคตถ้ามีของหน่อยก็ลง DY ได้ฮะสำหรับ Gladiator ส่วนสายดันเนี่ยสายดันพวกดันเล็กๆทั้งหลายแหล่พวกดันส้มดันเขียวอย่างเงี้ยก็อาชีพอื่นได้หมดเลยฮะแล้วแต่ชอบเลยฮะแล้วแต่ชอบเลยทุกอาชีพก็ได้หมดนั่นแหละแล้วแต่ชอบเลยตัวที่ไวที่สุดน่าจะเป็นถ้าในเวอร์ชั่นมือถือนะเป็นยกให้นี่เลยฮะ Force Gunner ฮะตัวนี้เพราะว่าเท่าที่ได้ยินมา patch แรกเนี่ยน่าจะยังไม่มี auto ดันนะผมก็เลยมองข้ามไปก่อนสำหรับ Force Gunner อาจจะเป็นไว้เป็นตัวรองไว้เล่นทีหลังฮะเพราะว่าเกม Cabal เนี่ยไม่ได้เล่นแค่ตัวเดียวนะเพราะว่าเราต้องสร้าง achievement เลเวลฮะเพื่อเอาฉายาเลเวลทั้ง 6 ช่อง6 สล็อตใน ID ของเราอะถ้ามันไม่พอก็มีตังก็เติมเปิดสล็อตอีกฮะถ้าช่วงแรกๆก็จะเป็น Blader ฮะตอนที่เกมเปิดใหม่มันจะไม่มีของเหมือนที่เราเล่นแต่ก่อนนะที่มีของบวก15พร้อมแต่ก็ต้องดูว่าใน cash shop เนี่ยเหมือนกับเซิร์ฟเก่าเขาเอาชุดเช่าบวก15อย่างนี้ฮะ30 วันมาอันนั้นคือของดีเลยฮะของดีที่ทำให้เราฟาร์มสบายได้ทั้งชุดได้ทั้งอาวุธแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ฟาร์มดันได้เร็วในช่วงที่มันยัง auto ดันยังไม่มานั่นคือ Wizard นะแต่ Wizard ก็ต้องมีของประมาณหนึ่งฮะต้องมีของประมาณหนึ่งเพราะว่ามัน blink แล้วก็ dash ได้ไวฮะคืออยู่ที่ชอบเลยครับว่าจะเล่นตัวไหนทุกตัวมันก็ฟาร์มได้หมดแหละเอาจริงๆแล้วเนี่ยครั้งก่อนที่เซิร์ฟเก่าเปิดใหม่ๆผมเล่นตัว War ตัวแรกนะก็ฟาร์มได้สบายๆฮะผมก็ชั่งใจอยู่ว่าจะเล่น Force Blader Force Archer หรือว่า Warrior ก็ถ้าเล่น Force Archer เนี่ยผมก็จะเอาอาวุธเนี่ยมาใช้กับ Force Gunner ได้นะดูแล้วน่าจะเป็นเรื่องแล้วกันนะปักหมุดไว้ที่ Force Archer ก่อนนะไม่แน่เผื่อได้ทำคอนเทนต์ของ Dark Mage ไปด้วยนะคือต้องอธิบายก่อนฮะเกมนี้เนี่ยสำหรับสายฟรีเนี่ยมันต้องขยันเบอร์สุดนะถามว่าจะไม่เติมได้ไหมมันก็ได้นะแต่ว่าแนะนำว่าควรเติมพรีเมียมก่อนเลยฮะอันดับแรกฮะมันไม่น่า จะลำบากที่จะเติม พรีเมียมหรอกเพราะว่าพรีเมียมเนี่ยคือส่วนสำคัญในการเก็บเลเวลในการเก็บเลเวลที่สำคัญเนี่ยมันทำให้เราขายของได้เยอะขึ้นในฝากขายฮะถ้าไม่มีพรีเมียมเนี่ยมันจะขายได้ทีละ3ชิ้นทีละ3ชิ้นแต่ว่าถ้ามีพรีเมียมเนี่ยมันจะขายได้ทีละ15ฮะถ้าผมจำไม่ผิดนะทีละ15สล็อตแล้วก็มันสามารถแลกเปลี่ยนที่เป็น gem ฮะแล้วก็เสีย ค่าส่วนกลางน้อยฮะน้อยกว่า ไม่มีพรีเมียมคือพรีเมียมคือตัว point หลักฮะในการเล่น Cabal เลยนะคือใครจะเติมสุ่มกงชงกาชานั่นก็อีกเรื่องหนึ่งฮะแล้วแต่ใครมีทุนเลยผมนี่ก็ปักหมุดไว้เลยฮะว่าเติมแค่พรีเมียมฮะแล้วก็เล่นมือยาวๆส่วนเนื้อหาเกมเนี่ยก็ต้องรอดูวันที่16ฮะว่า patch แรกเห็นเขาบอกว่าไม่139ก็160ฮะช่วงเลเวลฮะที่เอามา patch แรกเพราะว่าน่าจะเอามาทีละ patch ก่อนนะไม่น่าจะเอา199หรือ200มาแต่ดูจากค่ายนี้เนี่ยค่ายชื่อว่า Combo Interactive ก็ถือว่า ทีมงานเขาเนี่ยเป็นคนเล่นเกมฮะเป็นคนเล่นเกมเป็นนักแข่งเกมด้วยนะไปแข่งระดับโลกอะไรนะที่ดูในคลิปในเพจเขานะเขาเป็นคนที่เข้าใจเกมมากฮะเข้าใจระบบด้วยฮะว่าเกมมันต้องมีการซื้อขายมีอะไรเป็นเรื่องปกติฮะและเขาจะเข้าไปควบคุม ไม่ให้เอ็มมันเฟ้อไม่ให้ตลาด ในการตลาดนอกที่เราซื้อขายกันเนี่ยมันเวอร์เกินไปฮะถ้ามันเวอร์เกินไป มันจะทำให้ผู้เล่นใหม่ๆ หรือผู้เล่นที่เขาอยากเล่นแล้วอยากมี M อยากทำของฮะเขาก็จะไม่กล้าหยิบจับ แต่ก็ต้องรอดูแล้วกันนะ นี่คือหน้าเพจนะก็ประมาณนี้แล้วกันฮะเดี๋ยวรอเซิร์ฟเปิดค่อยว่ากันนะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสวัสดีครับ